ลูกค้าลองดันดิน อ่าลองใบดันครับลองใบดัน อ่าลูกค้าเพิ่นเดี๋ยวขอลองใบดันหนะ อ่าจัดไปครับ เต็มใบครับอัดมาเต็มใบ อืม รถใหม่ครับซิมดินครั้งแรกมือแรก ลองใบดัน กับลอง นะครับ ลองดิน ตัวนี้ขนาดเจ็ดสิบสองแรงครับ สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด ใช่ไหม อ่าโอเคละว่าท่าน <laughs> โรโบลี่ครับ เป่าไทยแปดไทยแปดเล่านี่ละมือนี้ อ่าขอท้าแล้วขอท้าแล้วคนว่า แก้ว อ่ากำลังขุดมือครับ บ่เคยขับรถจักเทื่อครับนี่เขาก็ต้องหันให้เป็นครับ ก่อนกลับกาฬสินธุ์ ขับรถไถครั้งแรกครับ อ่าได้อยู่ได้อยู่ ผู้ใดสนใจก็อย่าลืมครับติดต่อเข้ามาได้ครับไกลไปได้ก็ส่ง ครับขอบคุณครับ เซล อาเหลียงหรือว่าบูบาเมสซี่ <coughs> อ่า เออแข็งแรงเลยครับ ยังหลงอยู่ว่าท่าน อ่า ขนาดกำลังเข่าตีนเข่ามือครับพอใส่ครับตัวนี้ บ่ใหญ่บ่น้อย พอดี ความแรงกับมาตรฐานครับใส่ได้ เครื่องสามพันสามครับ สามพันสามร้อยซีซีตัวนี้ อ่าโอเคแล้วลุงเราว่า ข้าว่าโอเคแล้ว สงสัยสิได้กลับแล้วครับ <laughs> อ่าครับผู้ใดเขาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อ่าจบกับ สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด ครับคลิปนี้